Yeah. All the good girls you take out for dinner. But all the
Maybe I know
ครับกลับมาเล่นกันต่อจังหวะนี้โคราชเหนียวครับ บาซ่ายอดไม่พ้นบล็อก Chatchu-on สวนเลยแล้วโอ้ยลงด้วยครับ แม่เหลี่ยมนี้มัน
Crazy, what for? Oh, my baby is no more.
สามเมตร Chatchu-on เรียบร้อยครับตีลงไป
What do you need to just let me be? Why are you hurting me? Why can't you say
วิลวันครับเสิร์ฟ Chatchu-on นี่ครับดูดันมากครับรับเองแล้วก็ตามมาตีเองด้วยครับ สุทัศตา ตีไปติดบล็อกครับ ปลื้มจิตเอาพลาดอีกครับจังหวะนี้แล้วสวนเลยครับ ที่หนึ่ง สามเมตรเพชรชัชสุดา Chatchu-on สวนลงไปครับ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดครับ Chatchu-on
It's just not lately. Why won't you just save
ปลื้มจิตครับเสิร์ฟ
If you wanna embrace me, you gotta
อืมเอาครับคราวนี้ไม่พลาดแล้ว
We can fix it all. It's too far gone now. You let
สมยาครับเสิร์ฟ สามเมตรโอ้เน้นๆครับไม่พลาดสิบสี่ต่อเจ็ดครับ วิลาวันเดี่ยวๆแล้วครับบิดไปตรงบาซ่า ชัชชุดา ไม่ผ่านสุภัตราครับสามเมตรอัชรพร บาซ่าก็ยังเหนียวแล้วโดนเลยครับเรียบร้อย
Why can't you see it's not what it was before? It's not like it used to be. No, it's
ตาเสิร์ฟ
the same. You gotta give me space.
Chatchu-on เอาครับสุภัตรายังทันแล้ว เลยครับยี่สิบสี่ ยี่สิบครับสี่ set point ปลื้มจิตครับเสิร์ฟ ยกโด่งโด่ง นี่ครับโหนนิดนึงครับแต่ยังตีได้ครับ Chatchu-on เข้าบ้างครับสุพีม สุทัศตาครับเสิร์ฟ สามเมตร Chatchu-on สุทัตตาเคาะไปหลังครับไม่ผ่านยุพา บาซ่าอีกทีหนึ่งไปติดบล็อกครับ บอลห่างหน่อยต้องแก้ไขแต่ว่าเป็นคะแนนเลยครับชัชชุอร สุริยาให้อัชรพรอีกทีหนึ่งครับ ชัชชุดาร้องได้ Chatchu-on สวนมาเรียบร้อยครับ สิริมายกมาให้ชัชชุอรลูกนี้ สุทัตตา ก็ยังไม่ได้ครับโคราชเหนียว แล้วดูจังหวะสวนโคราชครับ วิลาวันครับเสิร์ฟ เยลิสบาซ่าติดบล็อกครับ เอาไปแย่งกันเล่น Chatchu-on เคาะไปก็ยังติดบล็อกครับ Chatchu-on อีกทีหนึ่งคราวนี้เอามาจนได้ครับตีใส่บล็อก แรกสวยครับ Chatchu-อรทะลุบล็อกแล้วแม่จังหวะคว้า เอาครับอัชรพร ไปผ่านยุพา Chatchu-อรตียากหน่อยครับแต่ว่า นี่ครับ แรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Chatchu-อรอืมนี่ครับยังเอาตัวรอดมาได้ครับ
If you wanna embrace me, you gotta give me space, please.
เสิร์ฟ
I know you think we can fix
สุริยายกโด่งโด่งอัชรพรไม่ผ่านบล็อกอีกครับ
To the ground, oh, where were you when I started to fall? You left me alone when I
บอลเร็วโอ้แต้มแรกยังไม่มาครับสุพรีม